ท่ามกลางความตึงเครียดทั้งหลาย วันที่แสนวุ่นวายใจ The BookTeller Story ในตอนนี้ครับ ผมคิดว่าเป็นช่วงเวลาอันดีที่จะนำเรื่องนี้มาเล่า เพื่อการบำบัดจิตใจและสุขภาพ โดยใช้ธรรมชาติบำบัดตามวิถีของชาวญี่ปุ่น ที่เขาเรียกกันว่า ชินรินโยคุ หรือการอาบป่า ซึ่งวิธีนี้ได้รับการยอมรับว่ามันได้ผลที่ดีกับมนุษย์มากๆ โดยเฉพาะกับคนที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ในสังคมเมืองอันห่างไกลจากธรรมชาติ ที่มีความเครียดลุมเล้าทางใจมากมาย ในตอนนี้ครับผมจึงอยากชวนคุณฟังมาลองหาเวลาเพื่อละจากชั่วโมงที่แสนวุ่นวายดูบ้าง แล้วลองเดินไปช้าๆ เดินเข้าไปในที่ที่มีต้นไม้รายล้อม แม่น้ำลำธาร ทะเลสาบเงียบๆ แล้วลองมองดูทิวทัศน์ที่งดงามตา สูดกลิ่นของธรรมชาติ ปล่อยใจให้อยู่กับปัจจุบัน ให้ตัวของคุณได้เพลิดเพลินไปกับความผ่อนคลายทางธรรมชาติ ที่จะช่วยบำบัดจิตใจของคุณได้ ชินรินซึ่งมีความหมายว่าป่า และโยคุที่มีความหมายว่าอาบหรือสัมผัส จึงทำให้ชินรินโยคุนั้นมีความหมายโดยรวมที่ว่าการอาบป่า การอาบป่าเป็นแนวความคิดที่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพด้วยธรรมชาติบำบัดที่เกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่นเมื่อราวๆปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ซึ่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ครับ เป็นยุครุ่งเรืองของเศรษฐกิจญี่ปุ่น โดยแนวคิดนี้นำเสนอโดยผู้เกี่ยวข้องกับหน่วยงานป่าไม้ในจังหวัดนากาโนะ เหตุผลที่เกิดแนวคิดแบบนี้ขึ้นก็เพราะในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ อาจจะเป็นยุครุ่งเรืองของเศรษฐกิจในญี่ปุ่นก็จริง แต่ประชาชนคนธรรมดาที่อยู่ในเมืองท่ามกลางเทคโนโลยีที่กำลังก้าวหน้า ทำให้พวกเขานั้นต้องโหมการทำงานอย่างหนัก ประชาชนคนทำงานได้รับผลกระทบทางจิตใจในด้านลบ ไม่ว่าจะเป็นภาวะซึมเศร้า อาการเสียสมาธิ รวมไปถึงอาการเจ็บป่วยต่างๆในร่างกาย เมื่อเวลาผ่านไปครับ อาการเหล่านี้ก็ยิ่งแย่ลงเรื่อยๆ แนวคิดการอาบป่าที่ส่งเสริมให้ประชาชนได้ใช้เวลาเพื่อพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติจึงเกิดขึ้น ซึ่งเมื่อแนวคิดการอาบป่าได้เกิดขึ้นและใช้เป็นรูปธรรม หลังจากนั้นครับ ทางกระทรวงสาธารณสุขแรงงานและสวัสดิการของญี่ปุ่น รวมทั้งหน่วยงานอื่นทั้งภาครัฐและเอกชน ได้นำแนวคิดนี้มาวิจัยและศึกษาอย่างต่อเนื่อง จนได้รับการยอมรับให้การอาบป่าเป็นวิธีการรักษาเชิงป้องกันที่ใช้ในประเทศญี่ปุ่น โดยผลการศึกษาได้ระบุเอาไว้ว่า การที่คนเราได้ออกไปเดินเล่นท่ามกลางธรรมชาติ รายล้อมด้วยต้นไม้ใบหญ้า ป่าเขาสัมผัสกับบรรยากาศของความร่มรื่นเขียวขจี ได้สูดอากาศสดชื่นและบริสุทธิ์ สามารถช่วยให้คนเรานั้นบำบัดความเหนื่อยล้าของจิตใจได้ และยังส่งผลให้อารมณ์คุณภาพในการนอนหลับและการทำสมาธิดีขึ้น รวมทั้งสามารถลดฮอร์โมนความเครียด อารมณ์ซึมเศร้า ลดความดันเลือดได้ และกลุ่มงานวิจัยยังได้พบว่าสารเคมีที่ปล่อยมาจากต้นไม้ในป่าที่มีชื่อว่าไฟทอนไซด์สามารถช่วยส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้ดีขึ้นอีกด้วย นอกจากนี้ครับรายงานจากองค์การอนามัยโลกที่ชื่อว่า Green and Blue Space and Mental Health ยังชี้ให้เห็นว่าการใช้เวลากับธรรมชาติช่วยปรับปรุงอารมณ์ ความคิด และสุขภาพจิต อีกทั้งยังทำให้เรามีโอกาสสร้างปฏิสัมพันธ์ทางสังคมกับคนอื่นได้ดีขึ้นอีกด้วย โดยการอาบป่าการอยู่กับธรรมชาติครับ เราไม่จำเป็นต้องไปใช้ชีวิตอยู่ในป่าตลอดเวลา หรือต้องย้ายถิ่นที่อยู่ไปตามป่าเขา ไม่ต้องนะครับ แต่เราสามารถได้รับพลังงานดีๆจากป่าเขา โดยการไปเดินเล่นสักพักในสวนสาธารณะอันร่มรื่นก็ได้ ไปตั้งแคมป์ปิกนิกกันในอุทยาน ไปเดินป่าขึ้นดอย หรือนั่งพักกันเงียบๆริมทะเลสาบก็ได้ ซึ่งร่างกายของคนเราจะได้รับประโยชน์จากธรรมชาติเต็มๆ โดยใช้เวลาเพียงแค่ สอง ชั่วโมงเท่านั้นเอง ซึ่งการใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติของคนญี่ปุ่น เขามีความเชื่อที่ว่าการอาบป่านั้นเป็นสะพานที่เชื่อมระหว่างธรรมชาติกับมนุษย์ เป็นการบำบัดที่ส่งผลต่อร่างกายและจิตใจ ซึ่งเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนครับว่า วัฒนธรรมและประเพณีของชาวญี่ปุ่น ก็มักจะมีการเกี่ยวข้องกับธรรมชาติอยู่เสมอ อย่างเช่นที่เห็นได้ชัดในประเทศของเขาครับ ก็จะมีวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมของทุกปี ซึ่งถูกกำหนดให้เป็นวันแห่งภูเขา ซึ่งในวันนี้ครับถูกกำหนดให้เป็นวันหยุดราชการที่ภาครัฐของเขานั้นต้องการส่งเสริมให้ประชาชนได้มีเวลาออกไปใช้เวลาพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติ รวมทั้งตระหนักถึงคุณประโยชน์ที่ได้รับจากภูเขาหรือสิ่งแวดล้อมอีกด้วย แหมเรื่องนี้เป็นอะไรที่ดีจริงๆนะครับ วันหยุดเยอะหน่อยการงานก็ไปต่อได้นะจ๊ะ ในแต่ละวันแต่ละสัปดาห์หรือแต่ละเดือนครับ ลองวางแผนเล็กๆดูนะครับ อาจจะชวนคนที่เรารักครอบครัวของเรามาร่วมด้วยก็ได้ วางมือถือของเราลงก่อน ปิดเครื่องไปเลย ละจากหน้าจอที่เราดูทั้งเจ็ดวัน ละจากงานอันตึงเครียด ละจากปัญหาวุ่นวายใจสักครู่ แล้วเปิดโอกาสให้ตัวเราเองได้ชาร์จพลังจากธรรมชาติ การทำแบบนี้ไม่ได้เป็นการหลีกหนีโลกที่แสนวุ่นวาย ไม่ได้เป็นการหลีกหนีโลกแห่งความเป็นจริง แต่เป็นการไปพักเติมพลังแล้วกลับมาสู้กันใหม่ ซึ่งไม่มีใครที่เป็นยอดมนุษย์ใช่ไหมครับ เราทุกคนต้องการการหยุดพักเพื่อผ่อนคลายจิตใจและร่างกายที่เหนื่อยล้า ลองพาตัวเองไปในสถานที่อันเป็นธรรมชาติครับ ที่ที่เราคุ้นเคยหรือที่ที่เราชอบ ใช้สายตาของเราสังเกตดูพืชพันธุ์สัตว์ป่าที่เราพบ ลองมองดูสีสันของป่าไม้หรือต้นไม้ยามที่แสงแดดลอดผ่าน ลองนึกภาพตามดูครับคุณฟังครับ มันงดงามและละมุนมากๆ ลองใช้หูของเราเงี่ยหูฟังสรรพเสียงต่างๆรอบตัว เสียงนก เสียงน้ำไหล เสียงลมพัด เสียงแมลงต่างๆ มันช่วยผ่อนคลายจิตใจได้อย่างไม่น่าเชื่อ ลองใช้มือของเราสัมผัสผิวสัมผัสของพืชภายในป่าที่มีความแตกต่างกัน บ้างก็เรียบ บ้างก็หยาบ บ้างก็นุ่ม บ้างก็มีขนและมันวาว หรืออาจจะลองไปโอบกอดต้นไม้ใหญ่ และลองสังเกตตัวเราเองว่า เรารู้สึกอย่างไรบ้าง และทั้งนี้ครับ จะให้ดีก็ลองสัมผัสพื้นดินดูด้วย นอกจากการสัมผัสแล้ว ลองดมกลิ่น หายใจเข้าออกช้าๆ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วจะพบว่าภายในป่านั้นมีกลิ่นที่หลากหลาย ทั้งกลิ่นดอกไม้ ทั้งกลิ่นน้ำมันหอมระเหยจากเปลือกไม้ กลิ่นดินหลังฝนตก กลิ่นลมที่โชยมา เมื่อพูดแบบนี้ครับคุณฟังครับ ผมก็นึกภาพตามไปด้วย ผมชอบจริงๆครับ กับการได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ คุณฟังครับในเรื่องของการอาบป่า มหาวิทยาลัยชิบะยังได้มีรายงานชิ้นหนึ่งที่บอกว่า การอาบป่าหรือการได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ จะทำให้ร่างกายของเรานั้นมีภาวะที่เป็นกลาง แล้วหลั่งฮอร์โมนที่ชื่อว่าเซโรโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความสงบสุข ที่มีหน้าที่ทำให้ร่างกายและจิตใจของเรารู้สึกถึงความกระปรี้กระเปร่า คลายความตึงเครียด กระตุ้นให้ระบบภูมิคุ้มกันต่างๆ ทำงานได้ดีขึ้น ดังนั้นการพักผ่อนกับธรรมชาติอย่างน้อย สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ก็ถือเป็นความคิดที่ดีมากๆใช่ไหมครับ ส่วนตัวผมเองจะชอบหาเวลาว่างเพื่อได้อยู่กับธรรมชาติบ้าง ถ้าได้มีโอกาสดีๆในช่วงปลายฝนต้นหนาวก็จะไปเดินป่า ไปพายเรือคายักในทะเลสาบ ไปตั้งแคมป์หรือไปปิกนิกกัน แม้เราจะอาศัยอยู่ในเมืองใช่ไหมครับ แต่อย่าหลงลืมใกล้ชิดธรรมชาตินะครับ ซึ่งบางทีผมก็ไม่ได้มีโอกาสได้ไปตามป่าเขา ก็อาศัยการเดิน การวิ่ง การออกกำลังกายในมหาวิทยาลัยแม่โจ้ จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งมันใกล้บ้านของผมนะครับ ซึ่งในมหาลัยเขาก็จะมีต้นไม้เยอะ มีแปลงดอกไม้ให้ชมมากมาย หากเราไปในช่วงเย็นๆก็เป็นอะไรที่ดีมากๆ ก็ลองดูนะครับ คุณฟังที่อยู่จังหวัดเชียงใหม่ ไม่แน่นะครับ คุณอาจจะวิ่งสวนกับผมก็เป็นได้ ลองหาสถานที่แบบนี้ดูนะครับ ออกไปเดินเล่นกันชิลๆ มันช่วยบำบัดจิตใจ ลดความเครียดได้ดีมากๆเลยนะครับ อย่าลืมครับ อย่าลืมใช้โอกาสเล็กๆน้อยๆ ใช้เวลาว่างที่เรามี เพื่ออยู่กับธรรมชาติบ้าง หากการอาบน้ำคือการชำระล้างร่างกาย การอาบป่าก็คือการชำระล้างจิตใจ และจิตวิญญาณของเรา วันหยุดยาวสิ้นเดือนนี้ครับ ก็ลองหาโอกาสดีๆไปใกล้ชิดธรรมชาติกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวดีๆจาก The BookTeller นะครับ พบกับ The BookTeller Story บันทึกบันดาลใจได้ใหม่ในครั้งหน้า ชอบตอนนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ มาคอมเมนต์ทักทายเป็นกำลังใจให้กันได้ สวัสดีครับ